เคยคิดไหมคะ จัดการเงินยังไงให้ไหวทั้งครอบครัวและตัวเอง นั่นดิ มิเกลได้ความรู้มาจากเล่มนี้ คู่มือ Sandwich Gen เสาหลักของบ้านจัดการเงินให้สมดุล ซีรีส์ The Art of Happy Money การเงินดีต้องมีศิลป์จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เป็นภาพประกอบของศิลปิน Serrano Design อ่านแล้วเข้าใจง่ายมากเลย อย่างแรกนะคะ เปิดใจคุยเรื่องเงินในครอบครัว ลองหาเวลาชิลๆนั่งคุยกันแบบสบายๆ วางแผนไปด้วยกัน อย่างที่สอง มิเกลใช้สูตรจัดการเงิน สาม กอง กองเงินครอบครัว กองเงินส่วนตัว และกองเงินเพื่ออนาคต มันทำให้เราวางแผนง่ายและใช้ไม่ปนกัน อย่างที่สาม วางแผนปลดหนี้ต้องมีออม สรุปหนี้ที่มี จัดลำดับชำระหนี้ เคลียร์หนี้จบไว และอย่างที่สี่ เสาหลักต้องพร้อม แท็กทีมป้องกันการเงินสะดุด โดยจัดการเรื่องเงินในบ้านให้สมดุล เอ๊ะ แล้วอยากได้คู่มือแบบมิเกลต้องทำยังไง สามารถดาวน์โหลดฟรีตามเว็บไซต์นี้เลย วันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ไปงานมหกรรมหนังสือระดับชาติ ครั้งที่ สามสิบ ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ได้พบนักวาดตัวจริง พร้อมลุ้นรับทั้งคู่มือเล่มจริง และโปสการ์ด ได้ที่บูธตลาดหลักทรัพย์ แล้วพบกันค่ะ คนที่เป็นเสาหลักของบ้าน เป็นคนสำคัญของครอบครัว